สวัสดีครับ พบกับพวกเรา TradeRider อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่อง XM Copytrade ปลอดภัยไหม โดยก่อนอื่นนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับโบรกเกอร์ XM กันก่อนนะครับว่าเขาเป็นใครประวัติเป็นมายังไงนะครับ XM ครับเป็นโบรกเกอร์สัญชาติไซปรัสนะครับที่มีการรับรองจากสถาบันการเงิน และถูกควบคุมโดย CySEC ASIC และ IFSC Belize ในออสเตรเลียนะครับ ซึ่งรับประกันการปฏิบัติตามมาตรฐานการเงินที่เข้มงวด นอกจากนี้ครับ XM ครับยังมีการแยกเงินจากบัญชีของลูกค้าออกจากบัญชีของบริษัท โดยเก็บไว้ที่บริษัทแม่ของ XM เลย คือบริษัท Trading Point of Financial Instrument Limited ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศไซปรัส XM ครับได้มีการทำตลาดในไทยครับตั้งแต่ปี 2012 นับมาถึงปัจจุบันก็คือ 12 ปีแล้วนะครับ ซึ่งเห็นได้ว่าโบรกเกอร์ XM ครับอยู่กับคนไทยมาค่อนข้างนานพอสมควร ด้วยจุดขายที่ทุ่มทุนกับลูกค้าอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นโบนัสไม่ฝากเงิน 30 เหรียญ โบนัสฝากเงิน 100%สูงสุด 500 เหรียญ โบนัส 20%สูงสุด 10,000 เหรียญทำให้โบรกเกอร์ XM เป็นโบรกเกอร์ที่นิยมในไทย ในส่วนของระบบการฝากถอนครับ XM ก็ค่อนข้างปลอดภัยสูงเลยทีเดียว เพราะระบบการเปิดบัญชีจะต้องมีการยืนยันตัวตนในตอนเปิดบัญชีด้วย และเชื่อมโยงระบบฝากถอนของเราอีกขั้น เพราะนโยบายการถอนเงินของโบรกเกอร์ XM นั้น ในขั้นตอนการถอนเงิน บัญชีที่เราจะถอนเงิน จะต้องเป็นบัญชีเดียวกับที่เราฝากเงินเข้าไป แถมชื่อเจ้าของบัญชีจะต้องเป็นชื่อบัญชีเดียวกันกับที่ลงทะเบียนไว้ตอนเปิดบัญชีอีกด้วย ถึงจะสามารถถอนเงินได้ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย เพราะอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นว่า XM มีการแยกบัญชีของเงินลูกค้า และบัญชีของบริษัทออกอย่างชัดเจนทำให้บริษัทไม่สามารถดึงเงินของเราออกไปไหนได้แน่นอน กลับมาที่หัวข้อ XM Copytrade ปลอดภัยไหมนะครับ แน่นอนว่าถึงจะเป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่ออกมา แต่ก็ยังคงเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ของโบรกเกอร์ XM ทำให้มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัย เพราะระบบฝากถอนนะครับสามารถใช้ร่วมกับบัญชีปกติ และยังสามารถโอนเงินภายในไปยังบัญชีเทรดอื่น ๆ ได้อีกด้วย และระยะเวลาในการฝากถอนก็ค่อนข้างเร็วมากๆ แต่อย่างไรก็ตามครับ การลงทุนใน Copytrade ยังคงมีความเสี่ยงทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับตลาด ซึ่งขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของ master ที่เรา Copy นะครับ ถ้า master ที่มีประสบการณ์และผลงานการเทรดที่ดี ก็จะสามารถช่วยให้เราครับลดความเสี่ยงได้ แต่ยังไงแล้วก็ไม่สามารถการันตีผลลัพธ์ได้ทุกครั้ง ดังนั้นเราควรศึกษาและทำความเข้าใจในระบบการเทรดก่อนตัดสินใจลงทุน ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิป XM Copytrade ปลอดภัยไหม ถ้าเกิดท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ